มาผมไปเจอลูกชิ้นปลากรายอมตะมาว่ะคุณ ที่คุณดูนะช้อนจิ้มไม่เข้าอ่ะยังเด้งยังหนึบแล้วโคตรอร่อยแบบเต็ม10ให้11เลยอะคุณ ร้านนี้ผมได้มาจากไกด์ท้องถิ่นชื่อว่าพี่เผือกเขาบอกผมว่าให้มาที่ดำเนินสะดวกผ่านสวนมะพร้าวผ่านสวนกล้วย และจะเจอร้านใหญ่ๆที่ stand alone อยู่กลางสวน แล้วพี่เผือกเขายังบอกอีกว่านี่คือร้านที่ทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ที่เขาชอบที่สุดตั้งแต่เคยกินแกงเขียวหวานมา มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไอผมก็ไม่ได้เชื่อคนง่ายขนาดนั้นก็เลยลองจ้วงใส่ถ้วยหนึ่งจ้วงใส่ถ้วยครั้งที่สองดูจากหน้าตาส่วนผสมที่เป็นเนื้อเป็นหนังคือลูกชิ้นปลากรายอย่างเดียว ถ้าลูกชิ้นไม่รอดนี่ชามนี้คือจบอะและนี่คือลูกชิ้นคำแรกที่ผมกินเข้าปาก ผมลงเคี้ยวเคี้ยวครั้งที่หนึ่งอื้อหือเคี้ยวครั้งที่สองอื้อหือคุณมันเคี้ยวไม่เข้าหนึบเป็น jelly bear เลย texture โคตรสุดยอดและสะเดาจานมันเกินความเป็นลูกชิ้นปลากรายไปแล้ว แล้วระหว่างที่อยู่ในปากน้ำแกงก็เริ่มทำงาน ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติโคตรเข้มข้นและซับซ้อนมากแบบไม่ติดหวานอร่อยมาก สุดท้ายกัดลูกชิ้นขาดโชะโคตรฟิน และร้านนี้คือร้านเพื่อคุณอยู่ที่ดำเนินสะดวกราชบุรีโคตรเต็ม10ให้11เลยคุณ